ไม่อาจหาคำคำไหนมา อธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ Hey, yeah, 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 oh, ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขคือหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
วี สี่ นิวตี้ครับ
โอ้โห
ต้อยบอกโอ้โหเลยอ่ะ
ไปฟังคอมเมนต์กันนะครับ
โอ้โห เออ เป็นไงล่ะ
แทบร่วงอะเดินตรงเนี้ย
เริ่มที่คุณไก่ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับนิวตี้ครับ
โอ้โหแบบเด้งมาก ตึก
นิวตี้เป็นคนที่ ดูเหมือนเด็กๆนะ ก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบสวยแบบสะสวยนะครับ แต่ว่าเวลาร้องเพลงได้ดีแล้วเนี่ย ดูสวยมาก
สวยมาก
วอก
สวยมาก
นะครับ
วอก
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่นักร้องเนี่ยสังเกตไหมเวลาที่เราเขามีการร้องเพลงที่ดี
อุ้ยทำหน้า
มีความสามารถคนนั้นจะดูดีขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เขา
วันนี้มีข้อผิดพลาดอยู่เยอะเหมือนกันในเรื่องของพิชในเรื่องของเสียงที่เพี้ยนอยู่นะครับในหลายๆท่อน แล้วก็เสียงต่ำอาจจะ เบาไปนิดนึงแต่ว่าโอเคพี่ว่าไม่เป็นไรตรงจุดนั้นนะครับเรื่องของการเพี้ยนเป็นธรรมดาของคอนเสิร์ตแต่ว่าเรา อาจจะไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่นะครับหลายๆคนในวันนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรีบฝึกตรงนี้นะครับว่าเราปรับตัวให้ชินแล้วกลับไปฟังดูว่าอันไหนคือเพี้ยนที่พี่บอกว่าเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเพราะถ้าเราฟังเป็นว่าเพี้ยนเราจะได้คราวหน้าเราจะได้จัดการกับปัญหานี้นะครับ แล้วก็ อยากจะรอฟังเพลงต่อๆไปของนิวตี้นะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยด้วยด้วย
เชิญคุณเอกครับ
ครับ ส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่า นิวตี้อยู่กับตัวเองมากเกินไปหน่อยเหมือนอินร้อง เหมือนเหมือนกับจะส่งให้คนดูแต่ตาไม่ได้มองคนดู อินอยู่คนเดียวมันรู้สึก ไม่ถึงคนดูเท่าไหร่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ และอีกอันหนึ่งการ improvise ไอ้ยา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 อะไรของคุณคือน่าจะหาคำอื่นที่มันฟังแล้วมันเพราะกว่านี้หรือเปล่าบางทีนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราฟังปุ๊บผมฟังแล้วรู้สึกมันมันมันมีขำๆนิดๆนะ นะฮะถ้าเกิดครั้งหน้าลอง improvise ได้แต่หาคำอื่นหรือว่าเอื้อนแบบอื่นที่มัน ฟังแล้วมันดูลื่นหูกว่านี้หน่อยนะครับ
ดูเพราะขึ้น
แต่หนูก็ว่ามันไม่เพราะนะหนูฟัง
ขอบคุณครับ เชิญคุณติ๊กครับ
สำสำหรับผมนะครับ คือผมเนี่ยมองข้าม ข้อบกพร่องที่ทางคุณไก่ มองเห็น ผมมองข้ามข้อบกพร่องที่คุณเอกมองเห็น เวลาผมหลับตานะฮะ ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
พอลืมตามาเหลือหนึ่ง
คือคือคือหมายความว่า เวลาลืมตาดูนี่ก็มองเห็นภาพว่าเป็นเป็นแบบว่า นักร้องหน้าใหม่แต่ถ้าหลับตาแล้วก็ฟัง จะไม่รู้สึกนั้นเลยจะรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้เป็นนักร้องมืออาชีพอย่างแท้จริง นะฮะทั้ง ทั้งทั้งที่ขึ้นเวทีใหญ่เป็นครั้งแรกอันนี้ผม เอ่อเรียกว่ายอมรับในความสามารถครับ
ขอบครับโอ้กำลังใจมาเพียบเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วี สี่ ครับ นิวตี้
อ่ะเชิญครับ อ่ะพี่ปอย ใกล้ๆเนี่ยถึงไม้ถึงมือ
อุ้ย
ก็เป็นเด็กมีพลังแหละอืมชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้จุดเพี้ยนอ่ะมันมีเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าต้องจะไม่แก้ไขนะคะก็ดีแล้วฟังคำคำติชมมาเราจะได้พักเขาเรียกว่าไปปรับปรับปรุงให้ดีขึ้นเพราะเท่าที่ดูปอยพูดไม่ค่อยออกเขาเขาแสดงได้ดีจริงๆในความรู้สึกของปอยคือ
คุณไม่ค่อยออก
มันเป็นแบบว่าแบบตื้นตันใจมาก เฮ้ยแต่เราทำได้ดีจริงทำได้ดีจริงเสียงพุ่งเสียงกังวานแล้วก็เป็นคนที่มีสมาธิค่อนข้างดี แม้ว่าจะอยู่กับตัวเองมากสักนิดหนึ่งตอนนั้นก็ก็ก็คือไปปรับ ให้อาจจะเป็นเพราะกลัวหรือว่ากังวลที่จะไม่กล้าที่จะออกไปไงคือใหม่กับเวทีก็เป็นอย่างเงี้ยธรรมดา
พอแบบเดินไม่ได้ไปไหนไม่ได้อยู่ตรงนั้นดีกว่า
เนี่ย เออ แค่แค่เดินก้าวออกก็ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วเพราะบางทีเจอแบบอะไรใหม่ๆมันแทบจะก้าวไม่ออกเลยอะนะคะ
อืม
เนาะเออนิวตี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็พัฒนาต่อในเรื่องของโน้ต อืมเรื่องของจังหวะพี่ปอยชอบ
เพี้ยนเพี้ยนต่ำเยอะมากแบบได้ยินแล้วเออ
เออแต่เรื่องของ groove เพลงอ่ะเพลงอย่างนี้มันร้องยากอ่ะ
ไม่ใช่ง่ายรายละเอียดก็เยอะ
ถือว่าเอาอยู่ถือว่าเอาอยู่ใช่ถือว่าเอาอยู่ถือว่ามีพรสวรรค์มากเก่งมากนะอืมค่ะ
สำหรับของครูก็คงจะแบบ เสียงตบมืออะไรมันก็คงจะบอกอยู่แล้วอ่ะ นะว่าเขาชื่นชอบเรา ทีนี้มันเกิดการลง ลงพันธะไปในหัวใจคนละ คือเขาก็มองว่าคนนี้เก่งละ
อ๋อ
ถ้าสมมติต่อไปปุ๊บหนูปุ๊บลงมาปุ๊บเขาก็จะเริ่มไม่มั่นใจว่าเอ้ย หรือว่าเขาเฉพาะเพลงที่เขารู้จักและถนัด
อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นพอเปิดมาสวยอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดี
ก็
แล้วหนูก็เข้าไปอยู่ในใจคนหลายคนละ ที่เขาเริ่มจะจับตาดูว่าเอออยากจะฟังนิวตี้ร้องเพลงต่อไป เพราะฉะนั้นก็หวังว่า พอได้รับโจทย์อะไรมาความถนัดมันอาจจะไม่เข้าทางแบบเนี้ย หนูก็ต้องทำให้มันเข้าทางแบบเนี้ย ให้ได้อะเออ เพราะฉะนั้นการการใช้ชีวิตอะไรในในในข้างนอกคลาสอะไรมันก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนไปบ้าง เพื่อให้คนไม่ผิดหวัง เออ เชิญครูกบครูแก๊ป แก๊ปกบกบกบแก๊ปกบแกร็บแกร็บแกร็บแก๊ปกบ
แก๊ปอยู่ที่งาน
ใช่พี่ถูกต้องครับ นะเออรอฟังเพลงต่อไปดีกว่า เพราะเพลงนี้มันเป็น my style อะใช่ไหม แต่ว่าถ้าพูดถึงเพลงนี้นะก็ เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงอ่ะปลีกย่อยนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วมันจะสมบูรณ์นะแค่นั้นแหละ แล้วก็รอรอฟังสไตล์อื่นลองดู
อืม
เอ่อสำหรับพี่ คือตัดสินใจยืนตรงแถวนั้นเองใช่ไหมไม่เดินออกมาใช่ไหม
เพราะมันเดินไม่ได้มันเดินไม่ไหว
เพราะตอนร้องรู้สึกว่าส่งสุดๆยัง
เดินไม่ไหวเนื่องเพราะอะไรลูก
ยังนิวรู้สึกว่า
สูงมากเลยค่ะ
รองเท้า
แล้วเขาเดินแล้วเขาดูแบบ <laughs> มันออกจากเพลงไปเลยอะค่ะ
มันจะล้มตั้งสองสามครั้งแน่
ต้นไม้ ต้นไม้
เออคือนั่นคือตอนนั้นคิดว่าส่งหรือยัง
คิดว่าหนูคิดว่ามันยังไม่สุดนะ
ก็เห็นพูดทุกทีอะเพราะว่ามันไม่สุดอะเพราะอะไรอะ
หนู รู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่สมบูรณ์สำหรับหนูอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรสมบูรณ์อยู่แล้ว
ขาดอะไร
เออขาดอะไรคิดว่าขาดอะไร
ขาดอารมณ์ค่ะ
เอ้า
ไม่รู้ดิอารมณ์กับการส่งไปอ่ะ หนูว่ามันยังขาดอยู่อะ
ก็ถ้ามีอารมณ์อะมันก็ส่งอยู่แล้ว
ไอ้เรื่องเพี้ยนนี่หนูว่ามันบางทีเออมันอาจจะคุมยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบพยายามคุมแล้วแล้วก็แต่ว่าไอ้เรื่องส่งอะคือน่าจะได้มากกว่านี้น่าจะให้ถึง แต่มันก็บางทีมันก็อยู่กับตัวเองเยอะไป
คือด้วยด้วยด้วยโน้ตก็เพี้ยนแบบเท่าที่ฟังเนี่ยน้อยมากเลยนะ
ก็ไม่เยอะจะมองเล็กๆ
น้อยมาก แล้วก็เวลาแสดงสดไม่มีอะไร perfect ที่ perfect คือถูกใจคนร้องหรือเปล่า ซึ่งคอนเสิร์ตต้องแบบโหเราเนี่ยสุดละ แล้วเราก็เต็มที่แล้วมี reaction กลับมาให้ดีแค่เนี้ยก็ถือว่าสำหรับพี่คือถือว่าร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำมันเป็นข้อผิดพลาดที่เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้าไอ้ที่พี่ถามว่าส่งหรือเปล่าเพราะว่ามันยืนอยู่ไกลมากไงกรรมการเขานั่งอยู่นู่นอ่ะเขาอาจจะไม่รู้สึกถ้าเราไม่มีท่าเลยอันนี้ยกตัวอย่าง
อืม
มันไม่ถึงอ่ะเพราะเขาไม่เห็น
ตอนแรกหนูก็กลัวว่าหนูอยากเดินไปข้างหน้ามากเลยเพราะหนูก็อยากส่งให้คนหลังคือหนูก็กลัวว่าหนูจะส่งไม่ถึง
เออ ก็ ส่งถึงอยู่แล้ว ถ้าคิดจะส่ง คือยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ไกลๆอ่ะบางทีตาไม่เห็นก็ทำท่าเอา คือบอกท่าใหญ่หน่อยเห็น
บางทีครูปอยรู้สึกว่ามันกับคิดเยอะเกินอ่ะ
เออมันระวังมากไปอย่างเงี้ยดีแล้วธรรมชาติ
กลัว คิดเยอะเกินและเช็คตัวเองตลอดเวลาในการแสดงเลย
ใช่ศิลปะที่ดีคือธรรมชาติ
อืม อย่าเช็คตัวเองอย่าแบบฉันอุ๊ยทำนี้ถูกไหมอุ๊ยอันนี้กลัวพอกังวลปุ๊บมันจะแบบ
เออ
บล็อกเลยอะ
แต่ขึ้นไปหนูหนูเฉยหนูหนูไม่ค่อยคิดอะไรหนูก็
เนาะ ถ้างั้นก็โอเคแล้วถ้างั้นก็
ไปหนู
ก็ถือว่าดีถือว่าดีดีค่ะ
สบายแล้วเออ ค่ะ
เออแล้วก็หนูจะถามเรื่องนึงว่าหนูเป็นคนที่ขึ้นมาประโยคแรกมันจะแบบ ไม่เพราะมันจะไม่ใช่มันจะแบบมันจะไม่เหมือนท่อนหลังคือท่อนหลังมันดู perfect นะคะ
ก็
ใคร
แต่พอ
มันร้องไป
บอกอ่ะ
ท่อนแรกท่อนแรกไม่รู้หนู
รู้สึกเอง
ใครบอก
รู้สึกรู้สึกในหลาย
เขารู้สึกเอง
ๆ ครั้งก็
เช็คอีกแล้วใช่ไหม
เออคอมเมนต์ตัวเองอีกอะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ร้องมากับดนตรีหรือเปล่าคิดอย่างอื่นอยู่ไง หรือเปล่า
เป็นเรื่องอื่นอยู่อะไรเงี้ย
คิดเรื่องอื่นพอถึงเวลาเราก็ร้องเลยอย่างเงี้ยก็หลุดอยู่แล้วล่ะ มันต้องมาพร้อมดนตรีแต่